เป็นร้านที่บิวทำกับผู้จัดการนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น วีนัท Hair Studio ก็คือจะบอกว่าทั้งตัวหนูเองแล้วก็พี่โยตั้งใจทำมากๆ ก็จริงๆก็เป็นความฝันของหนูเหมือนกันนะคะ มีร้านทำเล็บเป็นของตัวเองเนาะก็ยังไงฝากแม่แม่มีมี support ด้วยนะคะ ก็เปิดร้านใหม่แรกๆ ก็มีโปรโมชั่นเต็มเลย ก็อย่าลืมมากันนะคะ ค่ะก็ที่ทุกคนเห็นวันนี้ก็จะเป็นร้านทำเล็บเนาะแล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาวางขายก็คือเป็นแบรนด์ cosmetic เครื่องสำอางนะคะ ชื่อลาชีด้านะคะ ก็จะออกเร็วๆนี้ก็กำลังจะผลิตเสร็จแล้วฝากติดตามกันด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ คือเราอ่ะชอบความสวยความงามทุกรูปแบบไม่ว่าจะแบบคลินิก หรือว่าร้านทำผมทำเล็บ แล้วเราเป็นคนทำเล็บอยู่แล้ว เราไม่เคยเล็บแบบเล็บกุดเลยตั้งแต่เกิดมา เออ
ก็เลยต้องต่อ
<laughs> เราก็ต่อตลอดทำตลอดก็เลย
มีร้านเป็นของตัวเองเลย
ใช่เปิด ใช่ค่ะ
เอา
ก็ต้องฝากร้านบิวตี้ด้วยครับบิวตี้ตั้งใจทำมากเลย ตั้งแต่เปิดมาคือพยายามเหนื่อยทุกวันเลยครับ เต็มที่กับร้านมากๆ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
คือต้องบอกว่า ก็คาดหวังแล้วก็มั่นใจว่ายังไงก็ปัง เพราะว่าเรามีแม่ support เนาะพี่โอก็คือทำร้านแบบมีทำผมด้วยคือจะบอกว่าครบวงจร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นบนสุดของที่นี่นะคะ จะเป็นสตูดิโอก็คือมีรับแต่งหน้าทำผม แล้วก็ถ่ายรูปโปรไฟล์นะคะ ถ่ายทุกรูปแบบเลยสามารถติดต่อจองคิวกันได้นะคะคือต้องบอกก่อนว่าอยู่สถานที่เดียวกันแต่ว่าเราแบ่งกันชัดเจนนะคะ ก็คือส่วนของใครของมันเลยไม่มีเกี่ยวข้องกันบัญชีสลิปการโอนก็คนละบัญชีนะคะ
มันก็ตัดปัญหาเรื่อง
ใช่ใช่ตัดปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันสนิทสนมกันเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็แบ่งกันได้ดีค่ะ
อ่ะแต่ว่าวันนี้มี CEO ซ้อมอยู่เนาะจะมาเซอร์ไพรส์น้องบิวตี้จ้างน้องบิวตี้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เลยขอเชิญซ้อมอยู่แป๊บนึงได้ไหมคะ
ค่ะ อะ
เฮ้ย
เออ
น้องไม่รู้
พรีเซนเตอร์
มาฝั่งนี้เลย
ใช่ใช่บอกว่าวันนี้เนี่ย
ต่อไม่ต่อต้องกลาง
วันนี้มาทาบทามในงานแล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์
ยังไงคะเซอร์ไพรส์ยังไงคะซอขา ซอเซอร์ไพรส์
เอา
ยังไง
บอก
เอาตรงกลาง
คะยังไง
ต่อต้องกลาง
ตรงกลางครับ
ยังไงคะซอขา
ก็วันนี้มีเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนค่ะ
จะเซอร์ไพรส์
เพราะว่าน้องช่ว
ค่ะ
ค่ะ
ยทำการตลาดมาสักพักแล้วค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นกำไรจากยอดขายนิดหน่อย
ซึ่งตอนแรกร่วมงานกับซ้อมอยู่เป็นยังไงบ้างคะน้องบิวตี้
คือจริงๆอ่ะหนูเคยไปร่วมงานไลฟ์สดแล้วก็ขายตัวลิป Baby Tint แท็กทูหนู
ค่ะ
อ่า
จำได้แม่นมีทั้งหมด3สี
เออ
อ่า
เราเป็นแม่ค้าตัวโจ <laughs> ตัวยงอ่ะเนาะคือจะบอกว่าทุกแบรนด์ของสินค้าทุกตัวค่ะ ในเครือของซอหมิวมีหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่ตัวมัสคาร่าตัวใหม่ที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นลิปเซรั่มแต้มสิวสบู่ คือซอหมิวมีเยอะมาก
ไปเซ็นสัญญาเลย
อ่า
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกตัวหรือเปล่า
อย่างเตียนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของซอหมิวเป็นไงบ้างคะ
ล่าสุดผมลองใช้มาสคาร่าครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอเคครับผมปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอลองดูผมว่าใช้ตามชีวิตประจำวันนะครับออกไปไหนก็ลองปัดดูผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนักเนาะถ้าปกติ ใช้ยี่ห้ออื่นๆที่ลองมันก็จะแบบรู้สึก
อืม
หนักๆตาหรือแบบอะไรแต่พอลองใช้ของซ้อมอยู่ก็ หมดปัญหาครับสบาย
เป็น
คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบผู้ชายใช้ไม่ได้มันใช้ได้นะคะปัดคงปัดคิ้วเอาไปปัดคุณพ่อปัดคุณแฟนปัดเพื่อนปัดได้หมดเลยนะคะ
นี่ไงขายเก่ง
แล้ววันนี้ซอหมิวมาต่อราคาผู้จัดการเนี่ยยังไงคะ
ตอนหมิวเซอร์ไพรส์ยังไงดีกว่าค่ะ
ต่อ กันนี่ค่ะ
นี่
เอ
จำจำซะยับหมด
อ ยังไงนะ
อุ้ยอันเนี้ยให้หัก30ด้วยนะ
เอาอีกเหรอ
จำซะยับหมดแล้ว
เอาอีกเหรอ
อันนี้มอบให้น้องได้เลยใช่ไหมคะ
มอบได้เลยมอบได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็มีการเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ฝากแบรนด์หน่อยค่ะซ้อหมิวขา
ก็ฝากนอกจากฝากไมคาร่าแล้วแล้วก็ฝากน้องทั้งสองคนด้วยนะคะก็หวังว่าพี่โยจะใจดี <laughs> ก็ได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะFacebook เพจหรือว่า TikTok ค่ะได้หมดเลย